ไม่ธรรมดา
สนับสนุนความไม่ธรรมดาโดย เอส ซี บี เอส เอ็ม อี สิงห์คอร์ปอเรชั่น
ไม่ธรรมดา
เวโรนาไพรเวทวิลล่า หัวหิน สถาบันความงามเมโกะคลินิก
เอาละครับกลับเข้ามาสู่รายการไม่ธรรมดาในช่วงที่สองนะครับแน่นอนว่าพี่น็อตส่งไปจะเข้าไปสู่จังหวัดราชบุรีเนี่ยที่บอกว่าแต่ก่อนมีแค่โอ่งเดี๋ยวนี้มีอาร์ตแล้วครับนั่น
เออ
เรื่องราวของผมมันมีประวัติศาสตร์มีที่มาที่ไปเสมอครับ
อ๋อครับครับ
นะฮะทุกอย่างมีที่มาที่ไปเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะเปิดภาพให้คุณผู้ชมชมไปแล้วผมก็เล่าให้ฟังไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมนี่นะฮะ
อ่า ดีครับผม เลย
สิ่งที่เราเห็นตรงนี้นะครับก็คือเด็กดินฮะเด็กดินคือ แลนด์มาร์คแห่งใหม่ของราชบุรีซึ่งนำเสนอว่าเป็นความฝันของเด็กราชบุรีในการที่จะปั้นโอ่งต่างๆนะฮะในการสร้างศิลปะต่างๆออกแบบโดยศิลปินก็คือคุณโลเล
อ๋อโรเล
คุณโลเลรู้จักใช่ไหมฮะ
รู้จักรู้จักรู้จัก
คุณโลเลทวีศักดิ์ศรีทองดีเป็นศิลปินไทยที่มีผลงานดังไประดับโลกเลย
อ่า
สวัสดีครับน้องเมฆครับ
อ๋อสวัสดีครับพี่น็อต
นี่นะครับมาเมืองราชบุรีทั้งทีนะครับต้องมาคุยกับหนึ่ง artist ผู้สร้างราชบุรีให้เป็นเมืองอาร์ตนะครับผมจุดเริ่มต้นของการที่สร้างเมืองราชบุรีเป็นเมืองอาร์ตเนี่ยมันเริ่มต้นได้ยังไงครับ
มันเริ่มต้นเมื่อพี่ติ้ววสินบุรีสุภานิชวรภาสนะครับก็คือเจ้าของตัวโอ่งท่าคงไทยเขาไปเรียนต่อที่เยอรมันฮะด้านด้านศิลปะก็คือมีเซรามิกแล้วก็ถ่ายภาพด้วยความที่เขาเป็นคนราชบุรีครับเขากลับมาที่บ้านแล้วเขารู้สึกว่าพื้นที่ตรงนี้มันก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าที่เยอรมัน
ครับผม ท่าคงไทย ครับ อืม
ก็เลยเกิดปิ๊งไอเดียว่าเฮ้ยในราชบุรีมันก็มีศักยภาพพอที่ที่จะทำให้เป็นเมืองศิลปะได้แล้วก็ทำให้ไทยเราเนี่ยมีแลนด์มาร์คของศิลปะ
อืม แล้วตอนนี้กลุ่มคนที่ร่วมทำงานศิลปะของราชบุรีเนี่ยมีกี่กลุ่ม
ก็มีหลายกลุ่มเลยครับอย่างเช่นกลุ่มถ่ายภาพก็ผมทำกลุ่มถ่ายภาพก็จะมีกลุ่มเล็ง
อืม เล็งอ่า
ใช่แล้วก็มีกลุ่มของพี่ที่ทำงานกราฟฟิตี้ก็คือเรียกว่ากลุ่มจาเท้าอันนี้เขาทำมาหลายปีแล้วเป็นสิบสิบปีเลย
ครับ อืม
แล้วพอเกิดพื้นที่ตรงนี้ขึ้นมาปั๊บความเป็นตัวตนของของศิลปินเนี่ยก็ชัดขึ้นเพราะว่ามันมีพื้นที่กับกิจกรรมมารองรับแล้วเราก็ช่วยกันสร้างเมืองขึ้นมาอ่าแล้ว
อืม มีอีก
มันจะมีหมาอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ฮะก็คือเรียกว่าไอ้จุดอันนี้เป็นตัวแทนของความฝันของคนราชบุรีก็คือมันเป็นเหมือนทูตนะครับ
ครับ ฮะ ครับ
ไอ้จุดเนี่ยจะเดินทางไปจังหวัดต่างๆเพื่อเพื่อไปในฐานะของคนราชบุรีที่ที่ไปเผยแพร่ความเป็นราชบุรีแล้ว
อืม
แล้วสักวันหนึ่งก็จะกลับมาที่นี่
อืมมีอีกอันหนึ่งที่พี่เห็นเป็นสะพานแล้วมีอะไรสีสีสีเต็มไปหมดเลย
อ่า
เป็นบล็อกสีสีอะ
อันนั้นเพิ่งทำเสร็จไปเมื่อเดือนที่แล้วเองครับก็คือเป็นโมเสกก็คือเซรามิกที่พี่ติ้วทำเนี่ยอันนี้เป็นการระดมทุนเพื่อให้น้องๆโรงเรียนเทศบาลในในราชบุรีเนี่ยได้ทุนการศึกษาที่เขาขาดแคลนนะเอาก้อนโมเสกเนี้ยไปติดด้วยตัวเองแล้วเงินเนี้ยร้อยเปอร์เซ็นต์ก็จะให้น้องหมดเลย
ครับผม อ่าฮะ อ่า อีกหนึ่งก้อนมีมูลค่าแล้วแต่จะบริจาคต่อหนึ่งก้อนแต่
อ๋อ
โอ้สวยจัง
อิฐสีทองมีมูลค่าหนึ่งร้อยบาท
โอเค
แล้วทุกคนมีหน้าที่มาช่วยกันต่อจิ๊กซอว์ไปเรื่อย
ให้เต็มอ๋อ
โอ้นี่สวยนะเนี่ย
ๆนี่สวยมากเพิ่งสร้างเสร็จหมาดๆเลยครับ
เหมือนกุศโลบายทำให้คนในเมืองรู้สึกถึงความเป็นศิลปินของเมือง
ไม่น่าเชื่อว่าคุณจะคิดได้
โอ้โห แล้วนี่มีกุญแจมาแล้วแหละไม่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรักกันขนาดนั้น
ไม่น่าเชื่อว่าจะคิดได้จริงๆ
ไม่ธรรมดา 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 ไม่ธรรมดา
คือตรงนี้มันจะเป็นลานตรงนี้ครับเป็นที่จัดกิจกรรม ถ้ามีกิจกรรมอะไรมีงานเปิดงานนิทรรศการหรือว่าพาเด็กมาศึกษาหรือว่ามีการเวิร์กช็อปศิลปะอะไรเงี้ยเขาก็ใช้พื้นที่ตรงนี้ด้วย
เรื่องนี้เลย
ใช่แล้วมันก็จะเป็นมุมโปรดของนักท่องเที่ยวที่เขาจะมาถ่ายรูปกัน
นี่นี่นี่อันนี้
คือใครไม่ไม่ใช่พี่คนเดียวนะหรือใครฮะ
อะไรฮะเนี่ย
ผม
นี่มัน
เฮ้ยเฮ้ย
นี่แฝดสามนะ
เทคนิคเมื่อกี้นี้จอร์จลูคัสเห็นนี่ร้องไห้เลยนะฮะ
ใช่ใช่
น้ำตาไหลเลยครับ
โอ้ดีเหรอฮะ
ใช่ว่าคุณใช้
ก๊อปปี้กันเห็น
ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา
ดูนะฮะผลงานศิลปะของผมไม่ธรรมดาน้องถึงกับเอ่ยปากชื่นชมว่าพี่น็อตพี่ควรไปเรียนศิลปะเพราะพี่มี vision ของงาน art ได้อย่างดีมาก
ไม่
ไอเนี้ยนะไอเนี้ยนะ
ฮะ
ผมเห็นครีเอทีฟอย่างเงี้ย
ผม
ไม่เป็นไรฮะ
ผม
เอาเนี่ย
นี่ผมผมพาครอบครัวผมไปนี่ทุกคนสามารถบอกว่า
เฮ้ย
ได้ครับได้เลยครับแล้วก็ทิ้งให้เขาอบอีกหนึ่งวันครับแล้วเขาก็เอากลับมาได้
ระบายเล่นได้
พี่ป้าป้านะนะอาชาวราชบุรีเนี่ยแหละครับเป็นช่างฝีมือที่ผ่านงานมาแล้วเป็นสิบสิบปี
ช่างฝีมือช่างฝีมือ
วาดต่อหนึ่งชิ้นงานนะครับวาดเป็นร้อยๆชิ้นเพราะมีออเดอร์ตลอดเวลาอย่างที่บอกของท่องถ่ายเขาดังจริงๆแล้วส่งไปทั่วโลก
เดี๋ยว handmade หมดเลย
handmade หมดครับ
วาดทุกใบ
วาดทุกใบครับ
โอ้
หนึ่งใบเนี่ยใช้เวลาวาดบางที สี่ถึงเจ็ด วันครับ
โอ้โห
ที่นี่เขาเรียกว่าดีคุณครับบ้านหลังนี้นะครับมีอายุเป็นร้อยปีครับพี่ติ้วเนี่ยแหละครับเห็นถึงความสวยงามของบ้านหลังนี้ครับก็เลยจับมา
โหบ้านเก่า อ่า
renovate แล้วก็เอางานศิลปะใส่ลงไป
อ่า
ชั้นล่างนะครับเป็นห้องสมุดเกี่ยวกับงานศิลปะทั้งหมดให้คนราชบุรีหรือนักท่องเที่ยวมาใช้ได้ฟรีมาศึกษางานศิลปะผ่านหนังสือได้ฟรี
อ่า อ่า
ชั้นที่สองนะครับเป็นร้านกาแฟ
อ่า
ร้านกาแฟที่สามารถที่คุณจะมานั่งเสพงานศิลปะที่มีการแสดงหมุนเวียนเปลี่ยนกันไป
อ่าฮะ
รวมถึงการพูดคุยแลกเป ปลี่ยนทัศนคติในการทำศิลปะของแต่ละคน
คุยกันเป็น community
คุยกันเป็น community เล็กๆสำหรับ
อ๋อเป็นคนชอบเรื่องเดียวกัน
เป็นคนชอบเรื่องในการมานั่งพูดคุยกัน อนาคตที่ดีคุณแห่งนี้จะมีงานอะไรไหมครับเร็วๆนี้
อย่างแรกก็คือจะมีงานศิลปะนิทรรศการเนี่ยมีมาเรื่อยๆอยู่แล้วก็ให้ติดตามในเพจได้เลยก็คือเพจดีคุณเท่าหงไทยครับแล้วก็ติดตามใช่
อืม ดีคุ้นเท่าธงไทยนะฮะเป็น
ใช่
Facebook
เป็น Facebook
ครับผม
เป็นเพจ
เราติดตามที่ไหนได้อีกครับ
แล้วก็อ่า Facebook ของพี่ติ้วสิงห์บุรีเลยครับก็คืออันนั้นสามารถกดติดตามแล้วก็ดูข่าวคราวได้ตลอดเพราะพี่ติ้วจะอัปเดตข่าวทุกวันเลยครับ
อ่าเร็วๆนี้ราชบุรีจะมีงานศิลปะอะไรยิ่งใหญ่มั้งไหม
ใช่แล้วก็มีโปรเจกต์หนึ่งที่ทุกคนเคยน่าจะเห็นกันมาแล้วก็คือเป็นงานปกติศิลป์นะฮะ
ครับผม ปกติศิลป์ครับผม
หรือชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Art Normal
Art Normal ครับผมเป็นยังไงครับ
ก็ งานนี้เป็นงานที่แบบต้องการให้ศิลปะลงไปสู่ครัวเรือนหรือว่าชาวบ้าน
อืม จะมีเมื่อไหร่ประมาณประมาณประมาณได้ไหม
ถ้าไม่ ถ้าไม่ผิดคาดก็จะเป็นปีนี้แต่ถ้า
อืม
มีอะไรอาจจะเป็นปีหน้าไม่ไม่เกินไปในช่วงนี้ครับใช่ใช่
มันต้องใช้เวลานะต้องใช้ความร่วมมือของคนทั้งจังหวัดนะก็ติดตามข้อมูลข่าวสารได้นะครับของงานศิลปะปกติศิลป์
ใช่ครับ ปกติศิลป์สอง
ที่จะเกิดขึ้นนะฮะแล้วก็รีบๆมากันมาสัมผัสประสบการณ์ความไม่ธรรมดานะฮะของศิลปะที่จังหวัดราชบุรีแห่งนี้ได้นะครับวันนี้ขอบคุณน้องเมฆมากๆเลยนะครับและนี่คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับของหนึ่งในเมืองที่ต้องห้ามพลาดในปีนี้กับจังหวัดราชบุรีครับ
โอ้โห
เดี๋ยวยังไม่จบแค่นี้อย่างที่บอก
บ้าแล้วไง
ยังไม่จบอีกนะโอ้โห
ไว้นะฮะ งานศิลปะของผมครับผมนำมาด้วยครับ
โอ้โห
ไม่น่าเชื่อ
คนอาร์ตเนี่ยเขาต้องอธิบายคอนเซ็ปต์
มันต้องมองให้ออกครับ
ได้ ใช่ฮะ
ว่าผลงานของผมนี่คืออะไร
ครับ
เราเนี่ยอยู่ในโลก
อ่า อ่าโลก
ภาษาอังกฤษเรียกว่า Earth
Art
Earth
yeah
ใน Earth
yeah
มีสิ่งที่รวมกันสามอย่าง
ครับผม
นั่นก็คือ น้ำ
น้ำครับ
water
แผ่นดิน
แผ่นดิน
land
and
sky
yeah ยูเข้าใจไอนี่ใช่ไหม
yeah Yeah I know เมืองที่ผมจะพาไปเบรกหน้าถือว่าเป็นอีกหนึ่ง
ครับ
character destination ใกล้ๆ
อืม
โอโซนอันดับเจ็ดของโลก
โอ้โห
พาครอบครัวไปเสพสุขกันได้
คุณผู้ชมครับระหว่างชมโฆษณานะครับอันนี้ผมให้ประมูลนะครับก็ส่ง เอส เอ็ม เอส มาได้นะฮะแล้วเราจะส่งไปถึงที่บ้านท่านเลยนะครับประมูลกันเข้ามาเยอะๆนะฮะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเบรกหน้าไปเขาใหญ่ดีกว่า
อ่า
เกิดอะไรใหม่ขึ้นที่เขาใหญ่บ้าง
อ่า
เดี๋ยวผมพาไปดู
เออประมูลไหมฮะ
โอเค ประมูลเลยนะฮะ
ดูไกลๆไม่สวยดูใกล้ๆยิ่งไม่สวย
จังหวัดใกล้ๆโอโซนอันดับเจ็ดของโลกเรามุ่งหน้าสู่เขาใหญ่กันครับ
Yeah.